สวัสดีครับ พงษ์จากแบรนด์ Dgate นะครับ วันนี้เราออกมาหน้างานกันครับ เพื่อพาคุณผู้ชมมาดูวิธีการติดตั้ง และวิธีการใช้งานประตู swinggate ถ้าพร้อมแล้วตามมาชมกันเลยครับ ที่เห็นติดตั้งเรียงรายขวางทางเข้าออกอยู่นี้ เราเรียกกันว่าประตู swinggate ครับ ประตูของเราทำจากสแตนเลสหนา แข็งแรง ทนทาน ไม่เป็นสนิม บานสวิงเปิดปิดทำจากวัสดุคุณภาพสูง โดยเราสามารถเชื่อมต่อกับระบบ Access Control แบบต่างๆ ได้ การทำงานของเครื่อง swinggate นั้นง่ายมากเลยครับ โดยบานกั้นจะถูกล็อกปิดไว้ จนกว่าจะได้รับสัญญาณให้เปิด อย่างที่นี่ถูกสั่งให้เปิดด้วยการทาบบัตรครับ เมื่อทาบบัตรกับตัวเครื่องแล้ว ประตูบานสวิงก็จะเปิดออก และเมื่อคนเดินผ่านเครื่องกั้น เซ็นเซอร์ของเครื่องกั้นก็จะส่งสัญญาณให้บานกั้นปิดอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมั่นใจได้ด้วยว่าปลอดภัย เพราะมีระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับเพื่อกันการโดนหนีบอีกด้วยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ วันนี้ได้มาทำความรู้จักกับเครื่องกั้น swinggate มากยิ่งขึ้น แน่นอนครับ พงไม่ได้มารีวิวเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่วันนี้พงมีโปรโมชั่นพิเศษครับ ซื้อเครื่องกั้นรุ่นเริ่มต้นของเราในราคาเพียง 35,000 บาท จากปกติ 38,000 บาท ถ้าใครสนใจติดต่อผมมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยครับ รีบหน่อยนะครับ เพราะว่าสงวนสิทธิ์เพียง 100 ท่านแรกเท่านั้นสำหรับวันนี้ต้องลาก่อนครับ สวัสดีครับ